นี่ ห้าวนมมัน แจ่วพี่ตำบ่ ตำแล้วแจ่วกะ <coughs> ตัวนี้มีมันเลยตัวนี้นะ ลาบเลือดตัวนี้นะ ทักทายสบายดี FC ทุกท่านที่ติดตามและชม สบายดียามเช้าๆ ตื่นเช้ามากะสิได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนทุกคนเด้อ วันนี้สิเฮ็ดอันลาบเลือด ไปขอเลือดนำมีแต่ดอนที่นี่ เมื่อคืนนี้เอามาซื้อกระตุก แล้วก็มาแบ่งเดียวตะเฮิน สิเฮ็ดลาบเลือดกินมื้อนี้นะ ไปแต่ดอนก็ไปกินนี่ก็เขาเฮ็ดลาบเลือดอยู่ มาปั่นไปกินนำเขาพู้นทุกคนเลย แต่สิท่าเพิ่นก็โทรกับเพิ่นจะขายเครื่อง เพิ่นสนิมละอยู่ที่โทร ยันเรามีมาดอกผู้เดียว คันมีทีมงานมาหลายๆ คนเดี๋ยวสงสัยเรามาอยู่ แล้วเฮาสิได้ปิ้งเสื้อเลือด เฮ็ดลาบเลือด คนนั้นมันปั้นข้าวเช้า
ปิ้งสุกหรือว่าอีหยังเลย
ปิ้งสุกพู้นล่ะ บ่ได้ ปิ้งตัวนี้ นี่ไหน กระเพาะมันนี่นะ ดูพุงมัน ปิ้งโลดตัวนี้กะ ตัวนี้ห้าวนมมัน หมูเถิกทุกคนเลย เพราะว่ามันหนาเนี่ย คันอันนั้นชื่อหมูแม่ชื่ออันนั้นอยู่ ห้าวนมมันตัวนี้นะ แต่ปิ้งกระเพาะมันนำเนอะ พื้นเพื่อบิจุบิจิเพื่อไผ่กะ เอา มื้อนี้กินข้าวกินน้ำยาลาสิได้ไปออกไปนาพุ่นเลยทุกคนเด้อ ไปเบิ่งกัน สุดหล่อเจ้าสิท่าเพิ่นเลยไม้เฮอ เลยไม้เฮิน ไม้ทันพออยู่ เฮาสิเฮ็ดสิโยมัน ปั่นข้าวก่อน จะหน่อยเฮอ อันสุดหล่อเจ้าสิท่าเพิ่นมาปั่นข้าวนำ อันนี้นะ ซอยเบอร์ผักก่อน เบอร์ผักก็กำลังงามทุกคนในช่วงนี้นะ ปูอยู่เฮินตัวนี้นะ ตัวอยู่นานะ ก้อยมาเลย ปีงก่อน ปีกตอนใหญ่จะมันมีชุกตัวเลย เสื้อมีดนะ
ว่าอยู่
เฮาบ่ตัวนี้เฮามีดนี่กะ
อืม หนักสมบูรณ์
ตอนใหญ่โพดมีชุก เอา เอา แบ่งคือแล้วบ่เขา
คันได้แบ่งเขาจะ
จะได้แบ่งคือยายเอ้ยยายน้องน้ำนี่กะ นั่นเลยทุกคนเลย ได้มีหลายงนนี้นะอีตาดอนแบ่งคือ หมูก็บีใหญ่ไปเลยนะ สอกซอก
คือ หนู ล้างละ ล้างก่อนเลย
เด้อคือโน่เลยวันนี้นะ
ย่างได้
ยังบ่
อืม
มาล้างหนังมันก่อน คือไปล้างดีคักไปเลย ผามันจะมานี่ เริ่มสิเก็บ
จะต้องโน่ก็เลยใส่ลง
มาซอยก่อน
อีกนิดนึง
ตัวนี้ หนังท้องมันทุกคนเลย
ส่วนนั้นนึงก็มีชื่อเลย
มีเซอร์นะ มันสิเข้มอย่างว่าเลือดมันเข้มนะ
ไม่เชื่อเชื่อคิดก็ได้
นั่นเชื่อเลย ใส่มันบ่นี่
ใช่
ปีกสุกเฮาเซอร์เลือดนะ ลาบเลือดอ่ะ
มัน
เท้าพุ่งมันเชื่อน้ำ เชื่อมควิดโคมีบ่
ยัง ชื่อลายได้บ่สีมือ
หืม บ่
ลาพงมาเถอะ
ถ้าพุ่งเชื่อพุ่งไหม ซอยก็ดูก็ได้ จำแจวตัว นี้ นี่ หาวนมมัน แจวพี่ตำบ่ตำแล้วแจวกะ
อืม
ตัวนี้มีมันเลยตัวนี้นะตัวเขาได้นะมามันลายเลย หมูตัวนี้พอดีกินตัวนี้นะ นี่ เชื่อกือว่า
ที่เราเชื่อ
เข้มไม่ค่ำเลย
นี่ทำให้มันเสียแบบนี้หนู มันเชื่อ
ที่เขายายังแบ่งกัน เออน้องแถวนี่แหละพูดเลย
มันเป็นป้าไว้ลงผสมค่ะ มันขอไปให้กันมา
เมื่อตัวนี้บ่นี่นะ
เลย
อ่านปีตัวนี้นะ
นี่ได้
เมื่อคืนนี้กินมีครับก็เลยเผาเยอะมาเนี่ย ปีกเธอมักลำมัน จอยพักคาก่อน
คุณเชื่อมันใจผักมันขนาดนั้น
อืม ปิ้งพุงมันสุกแล้วทุกคนเลย ซอยเสลือดก่อน นี่ตัวนี้ซอยแล้วเลยทุกคนเลย ตัวนี้ กระเพาะมันทั้งหมด ตัวนี้หาวนมมัน ตัวนี้เมชิ ตำแจวจำตัวนี้เขาจะเห็นลาบเลือด พาโคโค่ก่อนโคโค่แล้วยังปรุงเลย ปรุงเลือดก่อนนะ เชิญ ยาลงเลย โคโค่ โอ้เสียงประกบไหมทุกคน สีเพชรเนี่ย น้ำไหน เจอโน่เลย เป็นโน่ ตัวนี้ผักหอมมาลงเลย เลือดมันทุกคนเลย อยู่บ้านเสียงกระปุกไหม เลือดก็เป็นก้อนแหละ นี่ บัดนี้ลงเสิร์ฟบัดนี้ ครับเลย ปลาทอดกันเนาะ เติมผงชูรสเข้าไปก่อน ลาบเลือดตัวนี้นะ ถ้าสุดหล่อสาวสิทาคันมาอยู่ จะไปพุ่นก็ไป ไปหาชน มา มา FC โอ้ ลาบเลือดมื้อนี้นะ คักเลย โทรสุดหล่อสาวสิทาก็ไปแล้วว่ะ ไปก่อนแล้ว
ไปแล้วบ่
ไปก่อนแล้ว เราว่าเฮาไปตะหึงแล้ว มีแหวบ่ใช่ปะ สุดยอดเลย กับผักกระเดากลมๆ จานที่เป็นครับ
จางหัวพอดี
เอาตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลยมื้อนี้ ลาบอันเลือด ลาบเลือดหมูป่า ทีมงานก็เฮาไปได้เอิ้นมาจากทุกคนเลยเพราะว่ามันเฮาก็ไปได้หลายแต่ดอนแบ่งเฮือนะเฮาก็แล้วก็สิได้แบ่งยายเอ้ยยายน้อง แถวนี้แหละพ่อเฒ่าแล้วก็แม่แล้วก็เอ้ย แบ่งไปแถวนี้แหละ อ้าวหลังจากกินข้าวกินน้ำยาแล้วก็แบ่ง เฮ้ยน้องทุกคนเลย แบ่งเฮ้ยน้อง แถวคืนคือทัดนี่แหละ หมูใหญ่ไปเลยนี่นะสองซอก เฮ็ดจะพูดแบ่งนะ
สองพูดสองพูดพูด อันนี้ก็จงให้เขาประพง
เขาบ่พงเชาเพ่น ยังสิมา
มันก็เยอะอยู่เพื่อไอ้ชมพระก็เยอะอยู่
บ่พง สิมาวันที่1ที่2นี่แหละ
จงให้กินไม่ได้ ชุบรับตัวนี้ เอาอันนี้ไป เนี่ยที่ต้นน้อยเอา
ยายพูละตอนพูละเรื่องทุกคนเอ้ย ปัดกัดกิน
ตะเพิ่ม
ไม่มีมันเลยหมูตัวนี้ ตัวก็ได้ก่อนนี่มันหลายเลยนะ
อันนั้นน่ะเชะ อันนั้นน่ะซื้อถุงยางเอาไว้ตู้ตัวนั้น
ห้าหมื่นนี่เป็นเพิ่
ห้าหมื่นมันมีเยอะดอก
ยาดอกมันถึงอยู่ดอก อย่างนี้ชื่อนะ
อยู่นะ หาถุงยางเนี่ย เอาไปตลาดกัน
อย่างนี้บ่
ไม่ใช่ อีบอกนี่ก็มีใช่
สีงามขนาดเลย หลายปูดทุกคนนะ ห้าพูด เกือบจะหมดขาหนึ่ง แบ่งให้เอื้อยน้องกิน เอา สำหรับคลิปนี้กะข้าวกินน้ำลาบเลือดทุกคนเลย เช้านี้ นี่กะยาแล้วก็แบ่งให้เอื้อยให้น้อง ไปลาบกินตะนาเนี่ย มื้อนี้สิออกไปนา เพิ่นรอสาวสิทาเพิ่นไปเลยไม้เฮ้อ สาวสิทาก็ยังละไปเพิ่นว่านะ เฮาก็ได้ออกไปนาเพิ่นละบัดนี้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้า ขอเดี๋ยวใหม่ ขอบใจที่ติดตามและรับชม